วันนี้อ้อพาเพื่อนๆมาชมความงามของเถาตงวะ บางคนก็เรียกว่าเถาสะอึก เขาจะมีใบที่สวยมากนะเพื่อนๆ ใบเขาจะเป็นทรงรูปหัวใจ ทุกใบจะต้องเป็นรูปหัวใจทั้งหมด ดอกสีขาวกระจิตริดใจกลางดอกสีดำนะคะ ปลูกประดับสวยงาม ถ้าเราไม่มีที่ให้เขาเลื้อยพัน เขาก็จะเลื้อยพันไปตามพื้นแบบนี้นะคะ เป็นไม้วงเดียวกันกับผักบุ้งนะคะ แต่ถ้าเรามีเถาหรือค้างให้เขาเลื้อยขึ้น เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามกำแพงที่เราจัดให้แบบนี้ เป็นไม้ประดับได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของโตงวะหรือเถาสะอึกนะคะ หรืออยากจะได้ทั้งเถาก็ดีนะคะ อยากได้ส่วนไหน ทางร้านรับจัดหาทุกส่วนตามสั่ง เพื่อนๆทักถามมาได้ที่เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยเก็บเงินปลาย